ปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านจริงๆแล้วแก้ง่ายมากค่ะ ถ้าคุณแก้อย่างตรงจุด M1 Plus ค่ะ เป็นอาหารเสริมบำรุงเส้นผมจากภายในเพียงแค่เราทานวันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ แล้วยิ่งถ้าได้ใช้คู่กับ My Organic Hair Tonic ค่ะ จะยิ่งทำให้เพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เห็นผลไวขึ้นเป็น 2 เท่าเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากหญ้าหางม้าค่ะ ซึ่งหญ้าหางม้าเนี่ยจะเข้าไปนะคะบำรุงให้รากผมแข็งแรงค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผมให้มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือ D Biotin นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีความสำคัญต่อเส้นผมของเรามากๆค่ะ ซึ่งจุดเด่นของตัว D Biotin คือมันจะเข้าไปเสริมสร้างโครงสร้างของเคราตินให้แข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ จึงทำให้เส้นผมและหนังศีรษะของเราแข็งแรงตามไปด้วยค่ะ และตัวถัดมานะคะ นั่นก็คือวิตามิน E ค่ะ ซึ่งวิตามิน E นะคะ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีปริมาณที่สูงมากๆเลยทำให้เส้นผมแข็งแรงพร้อมกับเพิ่มน้ำหนักให้กับผมของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ ยังทำให้รากผมของเราแข็งแรงนะคะ ลดการเปราะและขาดง่ายของผมได้อีกด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ L-Citrine ค่ะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ ในการสร้างโปรตีนนั่นเอง และยังเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ จึงมีความสำคัญมากๆค่ะ กับเส้นผมเล็บแล้วก็ผิวค่ะที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผมนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลว่าจะเห็นผลไหมเป็นอันตรายหรือเปล่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะน่าใช้เวลาคิดค้นมานานกว่า 2 ปีค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศ สารสกัดจากธรรมชาติที่ได้รับการรองรับจากองค์การอาหารและยาและว่าปลอดภัยและเชื่อเลยค่ะว่ามันจะดีสำหรับทุกท่านแน่นอนนะคะ เพราะน่าได้ทดลองใช้กับตัวนั่นเองแล้วก็เห็นผลจริงค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางหัวล้านทักมาปรึกษากับน่าได้เลยค่ะ